ค่ะอยากจะบอกว่าส่วนตัวมีความภาคภูมิใจมากนะคะ ที่ หุ้นไอ้คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ได้บอกไปว่าหุ้นตัวไหนที่มีพฤติกรรมแบบผิดปกติผิดสังเกตเนี่ย แต่ละตัวนี่ก็คือวิ่งไปกันหมดแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆก็ หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยก็เซ็ตมันเขียวไงมันก็วิ่งใช่ไหมแต่มันก็มีหลายตัวนะคะที่เขาก็ยังย่ำอยู่กับที่เนาะ โดยที่ก็มีหลายตัวอย่างเช่น Gulf Advance อันนี้ก็คือไม่ค่อยวิ่งนะคะอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งก็มีหลายตัวที่ไม่วิ่ง แต่ว่าตัวที่ได้นำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้ววิ่งทุกตัวนะคะ ก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะได้กำไรมาเนาะถ้าเกิดใครทำแผนตาม ค่ะวันนี้นะคะตลาดเซ็ตนะคะปิดตลาดที่ 1,345 จุดนะคะ ก็สำหรับ most active value นะคะ เอาตัว 4 อันดับแรกนะคะ วันนี้จะมารีวิวสัก 4 ตัวก่อนนะคะ ก็คือ 1 aot cpf sta แล้วก็ mint นะคะ ก็เป็นตัวเด็ดนะคะที่วิ่งแรงนะคะในวันนี้นะ ก็มาดูกันค่ะว่าเขามีพฤติกรรมยังไงเนาะแล้วก็มา แกะกราฟเป็นด้านของเทคนิคนะคะว่าแนวรับแนวต้านเขาอยู่ตรงไหน แล้วก็เราสามารถที่จะเก็บราคาสำหรับเล่นรอบได้ที่ราคาเท่าไหร่ดีนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ aot เริ่มจากตัวแรกนะคะ aot ปิดตลาดอยู่ที่ราคา 61.50 บาท นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ล่าสุดได้รีวิวตัว aot ไปบ้างแล้วเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นราคาเขาก็อยู่ที่แท่งวันนั้นก็คือแท่งนี้นะคะ ก็ราคาเขาก็ปิดที่ 57.25 นะคะ ซึ่งตอนนั้นเราก็ตีแนวรับไว้อยู่ที่บริเวณ Mother Zone ตรงนี้นะคะ ขอบล่างของ Mother Zone แท่งนี้นะคะที่ชี้อยู่นะคะ ก็ จริงๆขอบล่างของ Mother Zone มันคือ 58.25 ใช่ไหมคะ แต่ว่าไอตัวแท่งเทียนอ่ะมันมีตัวแท่งเทียน 2 แท่งตรงนี้อ่ะมันหลุดแนวรับไปนะ แต่ว่าก็คลิปที่แล้วก็ได้บอกไปว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถขึ้นมายืนเหนือได้เหนือเส้นไอเส้นแนวรับตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งก็มีลุ้นนะคะ มีลุ้นว่า ไม่ใช่ขาลงเนาะก็อาจจะเป็นการพักตัว อาจจะมีหลุดแลบลงมานิดหน่อยเนาะเพื่อไล่เมาน้อยใจเสาะเนาะ ให้ขายทิ้งออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เขาจะดันราคาขึ้นไปต่อนะคะ ซึ่งเขาก็ดันจริงๆเนาะ จริงๆหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาก็พยายามดันไปถึงเส้นสีชมพูเห็นไหมคะ เส้น EMA 89 นะคะ เขาก็พยายามที่จะดันไปเนาะ แต่พอดีว่ามันต้านอยู่ ตลอดเลยนะคะ เขาก็เลยพอไปทดสอบเส้นสีชมพูปุ๊บ เขาก็ร่วงลงมาใช่ไหมคะ พอวันนี้นะคะ แท่งเทียนล่าสุดเขาก็ไปทดสอบเส้น สีชมพูเหมือนกันค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ โฟกัส aot อยู่นะคะ ถ้าเขาสามารถยืนเหนือเส้นEMA 89 ได้นะคะ ก็แสดงว่าเขาก็มีโอกาสขึ้นต่อนะคะ เพราะว่าเส้น EMA 89 ถือว่าเป็นเส้นแนวรับแนวต้านที่สำคัญเลยนะคะ ใครที่สามารถทะลุ เส้นนี้ได้ก็แสดงว่าเขาค่อนข้าง มีโมเมนตัมการขึ้นที่แข็งแกร่งจริงๆเนาะ แล้วสามารถน่าจะพุ่งต่อเนาะ แสดงว่าaot ไม่น่าจะลงมาแล้วนะ ไม่น่าจะลงมาหาราคา 60 แล้วอ่ะ ถ้าเกิดเขาทะลุเนี่ยเส้น EMA 89 ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็น อยู่ที่ราคา 61 เนี่ย 61.3 ซึ่งราคาปิดวันเนี้ยโอเคนะ ก็คือยืนเหนือได้นะ แต่ถ้าพรุ่งนี้สามารถยืนต่อไปได้ และต่อไปได้เรื่อยๆ แสดงว่าเขาไม่กลับมาที่ราคานี้แล้วนะคะ ก็พยายามลุ้นกันต่อนะคะว่า aot จะ ไปต่อไหมเนาะ แต่มีโอกาสไปต่ออยู่แล้วค่ะ เนาะ ขอไปดู time frame ที่ 60 นาทีนะคะ เขา ก็ยกตัวแนวรับเขาขึ้นมาแล้วเนาะ โดยแนวรับก็ประมาณอยู่ที่ประมาณนี้ แล้วกันนะคะ ประมาณ 60 เนี่ยแหละค่ะ 60.75 ประมาณนี้นะคะ อาจจะมีแก็ปอยู่ในช่วง ตรงแท่งเทียนตรงไส้ตรงนี้นะคะ ก็สัก 61.25 นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นแนวรับใหม่ของเขาเนาะ ก็ประมาณโซนนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาหลุด เขาอาจจะมีย่อตัวลงมาบ้างใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาขึ้นไปเยอะแล้ว เขาอาจจะย่อตัวลงมา อยู่ในโซนนี้ก็ได้นะคะ ก็แนวรับก็จะถี่หน่อยนะคะ สำหรับ time frame 60 นาทีนะคะ เพราะว่าtime frame มันถี่เนาะ มันย่อยลงมาเนาะ ก็อาจจะลงมาสัก 60 อาจจะก็เป็นแนวรับอีกแนวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็สำหรับ time frame day ก็ยังคงมีการ คิดว่าคงยกแนวรับแล้วแหละ น่าจะเป็นแท่งนี้นะคะ แท่งที่เคยซูมนิดนึง แท่งที่อาจจะเคยเป็นแนวต้านเขาเนาะ ต้านเดิมเขา ซึ่งประมาณ 61 เนี่ยแหละค่ะ ก็ 61 จุดเนี่ย 16 ก็ประมาณ 61 แล้วกันนะคะ เลขกลมๆเนาะ ก็จะเป็นแนวรับใหม่นะคะ เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าแนวต้านเขาอยู่บริเวณตรงไหน สมมุติเขาสามารถยืนเหนือแนวรับนี้ได้นะคะ แนวต้านเขาก็จะอยู่ในโซนนี้เลยนะคะ โซนเดิมเขาก็คือ 65 นะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดเขายืนเหนือเส้นราคา EMA 89 ได้ก็จะวิ่งไปหา 65 บาทนะคะ ก็สำหรับตัว MACD ก็ยังลอยเหนือน้ำแล้วก็พยายามตัดเส้นสัญญาณขึ้นอยู่นะคะ กำลังจะตัดนะ แต่ยังไม่ตัดเนาะ ก็คิดว่าน่าจะตัดในเร็ววันนี้นะคะ สำหรับ RSI ก็ขาขึ้นเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ aot นะคะ ต่อไปด้วยความรวดเร็ว cpf โอ้โห สวยมาก คือจะบอกว่าแท่งเทียน แท่งสุดท้ายและ volume สุดท้ายอันนี้ แท่งเทียนเนี่ยคือ Mother Bar ชัดๆ พอเจอ Mother Bar อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะคะ ก็คืออะไร คือให้เรารอดู Inside Bar ไปก่อนนะคะ ก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบ action นะคะ ซึ่งแนวรับเขาก็อาจจะเป็นขอบล่างของ Mother Bar นะคะ ก็ คือบริเวณราคาตรงนี้นะคะ ประมาณ 28.9 ประมาณ 29 แล้วกันนะคะ ก็เป็นแนวรับที่ดีนะคะสำหรับตัว cpf นะคะ แล้วก็โซนแนวต้านก็จะเป็นตัวขอบบนของ Mother Bar ตรงนี้นะคะ ก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ อ่านไม่ออก 31.5 นะคะ ประมาณนี้เนาะ เขาทำตัว Mother Bar ใหญ่มากเนาะ ฉะนั้นเรารอดูไปก่อนสำหรับ cpf นะคะ ไม่ต้องรีบ action เพราะว่ามีโอกาสย่อค่ะ เพราะว่าวันนี้เขาวิ่งขึ้นไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ใช้ volume มหาศาลเลยประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 100,000 ล้านเลยเนาะ 100,000 ล้านหุ้น โอ้โห ถือว่าเยอะมากนะคะ volume ที่ peak ตรงนี้เนาะ ซึ่งก็ไม่ต้องรีบ action นะคะ รอตัว Inside Bar ก่อนเนาะ รอให้ราคามัน ลงมาที่แนวรับ แล้วค่อยเก็บก็ได้ หรือใครชอบเล่นแบบแนวเบรกขึ้นไปนะคะ เบรกแนวต้านขึ้นไปก็ค่อยไปเล่นตอนที่ราคาเขาเบรกราคา 31.50 บาท ได้นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ cpf นะคะ ใครรอเล่นรอบก็เล่นได้นะคะ ขาขึ้นชัดเจนค่ะ เพราะทรงกราฟที่ผ่านมาเขามีการยก high ยก low นะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ศรีตรัง ศรีตรังนี่ โห เขาขึ้นมาตลอดเลยเนาะ ดูสิ ขึ้นมาแบบบางทีก็ลอยอยู่เหนือเส้น EMA 5 เส้นสีเขียวด้วยนะคะ ก็ หุ้นตัวไหนที่รู้สึกมันจะลอยเหนือ EMA 5 เนี่ย ไม่ใช่จุดเข้าที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดจะให้เป็นไปได้คือให้มันย่อลงมาแตะเส้นEMA 5 สักหน่อยเนาะ สัก 2-3 วันนะ ดูอากัปกิริยาเขาไปก่อน คือ STA ขึ้นมาขนาดเนี้ยค่อนข้างน่ากลัวนะคะ ถ้าเกิดใครเข้าไปรีบเข้าอย่างเงี้ย อาจจะมีโอกาสดอยได้นะ ถึงแม้ว่า เอ้ย มันเป็นขาขึ้นชัดเจนก็จริง แต่เราก็บอกไม่ได้นะว่ามัน มีคนจะเตรียมเทขายหรือเปล่าใช่ไหมคะ ซึ่งน่ากลัวเนอะ ไอ้กราฟลักษณะเนี้ยค่ะ ไอ้ที่มันชอบลอยเหนือเส้น EMA 5 ไปเยอะๆเนี่ย ไม่ค่อยโอเคนะคะ ไม่ใช่จุดเข้าที่ดีเท่าไหร่เนาะ จริงๆควรจะให้มันย่อตัวลงมาหน่อยเนาะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่จุดที่เราได้เปรียบเราก็ไม่ควรเล่นนะคะ สำหรับ STA ก็ยังไม่มีจุดเข้าที่สวยสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแนวรับเขายังไม่ทำไอโซนแนวรับเลยอะ แล้วแนวต้านเขาก็ เราก็ยังไม่รู้เนาะ เพราะเขาเหมือนเขาทำ all time high ไปแล้วอะ ไอราคา 26 บาท 25 เนี่ย ก็คือในอดีตเขาไม่เคย อ๋อ เขาเคยนี่ เขาเคยขึ้นสูงเลย โอ้ สมัยเนี้ย เนี่ย ยอดข้างบนเห็นไหม เนี่ย สมัยเนี้ย แถวๆเนี้ย ปี 2017 อ่ะ เขาก็เคยทำอยู่นะ เนี่ยประมาณ 27.5 เลยนะเนี่ย แนวต้านเขาอะ แนวต้านเดิมเขานะ คือจะบอกว่า STA นี่ขึ้นมาแรงมากนะคะ น่ากลัวเนาะ ไม่น่าเข้าแล้วเนาะ แล้วก็มันก็ราคาใกล้ถึงแนวต้านสมัย 2017 เลยอะค่ะ แล้วก็ตัวของ MACD ก็โอ้โห ลอยเหนือน้ำสุดๆเนาะ ไอตัว RSI นี่น่ากลัวนะคะ สำหรับ RSI คือมันแบบ oversold เอ้ย ไม่ใช่ oversold overbought แบบไปสุดๆเลยอะค่ะ คือเลยลอยเหนือตัว RSI ตัวเส้น 70 ไปแล้วนะคะ ก็น่ากลัวนะคะสำหรับ STA นะคะ ก็ไปค่ะ ต่อไปเป็น mint นะคะ mint โอเค mint นะคะ สำหรับ mint เขาก็ข่าวไม่ค่อยจะดีใช่ไหมคะ สำหรับปีนี้เนาะ งบเขาไม่ค่อยดีแล้วก็ขาดทุนนะคะ ขาดทุนติดลบเลยเนาะ ก็งบไตรมาสแรกออกมาแล้วก็ขาดทุนอยู่แรงมาก แต่สุดท้ายพอมีการ คลายล็อกดาวน์นะคะ เฟส 3 เฟส 4 ตามมาเนี่ย ก็กลายเป็นสัญญาณบวกให้ mint นะคะ เพราะว่า ตลาดหุ้นเนี่ย จะมองไปถึงอนาคตซะมากกว่านะคะ ก็สำหรับ mint นะคะ ก็ เรามาดูแนวรับแนวต้านเขานะคะ ขอดูแนวรับก่อนนะคะ แนวรับ ก็จะเป็นในโซนนี้นะคะ โซนนี้เนาะ ที่มีการสัมผัส ตัวแท่งเทียนเยอะๆหน่อยเนาะ ก็จะเป็นแนวรับใหม่ของเขาแล้วนะคะ เนาะ ซึ่งแนวต้านก็จะอยู่ในโซนนี้นะคะ ที่เขาเคยทำความสูงตรงนี้ไว้นะคะ เอาตรงนี้ก่อนนะ ด่านแรกเนาะ ด่านแรกเป็น 21 บาทตรงนี้นะคะ ถ้าด่านที่2นะคะ สามารถทะลุ 21 บาท 20 สตางค์ไปได้เนี่ย เขาก็จะไปหาไฮเดิมเขานะคะ ก็คือประมาณ 23 บาทนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่ง 23 บาทอาจจะแบบ อืดๆหน่อยเนาะ กว่าจะขึ้นไปถึงอะ เพราะว่า จะเห็นว่าราคา 23 บาทนี้ก็คือไปแตะปุ๊บแล้ว มันก็ ลงมาเลยเนาะ ในราคา 21 บาท 20 ตังค์เนี่ย น่าจะ มีคนที่ถือหุ้นอยู่เยอะเนาะ ซึ่งอาจจะเป็นแนวต้านที่หนาอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค สำหรับ mint ก็ประมาณนี้นะคะ แนวรับแนวต้านนะคะ ก็ รับที่ 19.50 บาทนะคะ แล้วก็แนวต้าน ด่านแรกก็คือ 21.20 บาทนะคะ แล้วก็ 23 บาทนะคะ สำหรับไฮเดิมเขานะคะ ก็ mint ก็ เริ่ม มีสัญญาณนะคะ EMA เห็นไหมคะ EMA เส้น 5 กับ 15 ก็เริ่มตัดขึ้นกันแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ว่าจะกำลังจะขึ้นแล้วก็วอลลุ่มหลังๆเขาก็เริ่มมาแล้วนะคะ เนาะ หลังจากที่ซึมๆมานานก่อนหน้านี้นะคะ หลังๆก็เริ่มมาแล้ว แล้วก็ตัว MACD นะคะ ตัดขึ้นแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ใต้น้ำอยู่นะ ใต้น้ำก็อาจจะมีโมเมนตัมการขึ้นที่ไม่ได้แรงมากนะคะ แต่ก็พยายามจะขึ้นนะคะ ส่วน RSI ก็พยายามขึ้นเหมือนกันนะคะ ก็เงยหัวขึ้นมาแล้ว mint ก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะคะ แล้วก็สัญญาณวันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีอยู่นะคะ MACD ตัดขึ้น แล้วก็ตัว EMA เส้น 5 กับ 15 ตัดกันขึ้นนะคะ ก็สำหรับ mint ก็โฟกัสได้ค่ะ ก็แนวรับ ก็ 19.5 ก็ซื้อได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ และมีประโยชน์นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะที่นำมายกตัวอย่างนะสำหรับเล่นรอบเท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากถือยาวเป็น VI เนี่ยก็ราคานี้ก็ค่อนข้างแพงนะคะ ทุกตัวในความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ก็อาจจะไม่ได้นะคะ ถือยาวตรงนี้อาจจะmargin of safety ไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจกันด้วยนะคะ ใน Facebook ใน Blockdit ก็มีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ